สวัสดีจ้าทุกคน ยายแล่มมาแล้วจ้า ยายแล่มพามาดูทุเรียนเนาะ ทุเรียนนี่ได้สองปีละเด้อ <laughs> ปลูกในโคนกล้วยไง กล้วยไข่อ่ะ ที่นี่มันกอมันใหญ่ วันนี้มาตัดกล้วยออก ลองดูเอยลองดูดินขอบสระ ว่ามันจะดีแค่ไหน เนาะ ท่านี่ก็ปลูกมั่วเด้กลัวมันไม่เกิดเนาะ ทุเรียนเนี่ย ก็ปลูกละมุดก็ไว้ยางไก่ ไม่ใช่ฉันจะได้ตัดละมุดทิ้งอีกนี่นี่น่ะ <laughs> ละมุดก็งามไว้เจนนี่ทุเรียนก็ นี่ตัดกล้วยทิ้งไปก้อนนึงแหละเหลือต้นนี่ คิดว่ามันจะ ตกเครือนะเลยไหวกินเครือก่อนแล้วคิดตัดทิ้ง อะไรก็ไม่หยัดหยัดไว้ กล้วยหอมก็ต้องขุดออก ฉันกะว่า มันจะไม่ได้กินไง สงสัยไม่ใหญ่เด้อปีนก้นซะว่ะ แต่ว่าก็ใหญ่อยู่เด้อเนาะ โอ้ เท่าหัวแหละสูงเท่าหัวฉันแหละนะ <laughs> สูงละ บำรุงอีกหน่อย ดินขอบสระก็ ทำแบบ ฉันว่าแหละ คุดคุดดินแล้วก็ แต่ว่าไม่ได้ว่าเอาลงในหลุมนะ ฉันตั้งไว้ เดี๋ยวฉันก็เอาใบไม้เอาอะไรมาถมโคนมัน เอาใบไม้เอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ย เนี่ยก็ใส่ฟางแบบเนี้ยจ้ะ แล้วก็เอาขี้งัวเนี่ยมาใส่ทางบน เอาใบไผ่เอาเปลือกไข่อะไรมาใส่ แล้วว่า ฉันว่าดูมันเหมือนแข็งแรงกว่าทุกต้นนะ ฉันปลูกฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้น สิบกว่าต้นไม่แข็งแรงเท่านี้หรอก แมงจะมากวนเรื่อย อันนี้ฉันว่ามันมันแข็งแรงนะ ไม่ค่อยมีแมงกวน เนี่ย นี่แหละสระจ้ะ ให้ทุกคนดูสระ เนี่ยสระที่ว่าสองไร่ครึ่ง ก็จะปลูกมั่วๆไม่มี กฎระเบียบอะไรหรอก อันไหนไม่งามไหนไม่ชอบก็จะตัดทิ้ง <laughs> แบบนี้แหละ เนี่ยเนี่ยให้ดูมุม มุมยาวเนาะ นู่นเห็นผุ่มๆเขียวๆนู่น เป็นต้นไอติม ปลูกได้สองปีละ ยังไม่ถึงสองเท่าไรดอก <laughs> ก็ ค่อยดูปีหน้าจะเป็นไหมสั่งเข้ามาเบี้ยหน่อยๆเนี่ยปลูกไปเรื่อยทำไปเรื่อย แล้วที่ต้องไปหาเสียมมาขุด อันนี้ออกอีกกล้วยหอม เริ่มแต่ง เดี๋ยวจะต้องไปเอา ขี้งัวมาใส่ ใบไผ่มาใส่อีก เพราะว่าใบไผ่ใส่มันเป็นดีมันเชื้อราดี เพราะว่า เชื้อราขาวเขาว่างั้น นี่จ้ะ ให้ดู ตอนนี้ก็บ่ายสี่โมงแล้วแหละ แต่แดดก็ยังแรงอยู่เลย นี่ฝรั่งฝรั่งอะไรก็ปลูกมั่วตัว ไม่มีระเบียบหรอก แต่ว่า คิดว่าก็จะได้กินอยู่นะเนาะ <laughs> พาชมพาชม กำลังหามิตรภาพ หัดเล่นกำลังหัดเล่นโซเชียล มีคนเขามาดูมีคนเขามาคุยก็ดีใจ อันนี้เป็นฝรั่ง เฟิ่นหงมี่ นะดูกันเด้อ มันพอกินได้นะที่ให้ดู ฉันว่าอันนี้มันน่าจะพอได้อยู่นะเนาะ <laughs> เนาะนี่ เอฟ ซี ก็ยังไม่ทันเลย ก็เหมือนกับว่าคุยกับ เอฟ ซี อ่ะนะก็มีเนาะมีเนาะ <laughs> ฝรั่งนี่ศัตรูฝรั่งคือ คือหมดนะ หมดมันจะขาบเพี้ยมา อันนี้ยังใช้ไม่ได้หรอก แต่ว่าก็ให้ดูจักนิด ที่จริงนะมันจะต้องรอแก่กว่านี้นิดนึงจ้ะ อ่ะยังใช้ไม่ได้จริงๆยังไม่แดง แต่ก็หวาน ฝรั่งเฟิ่นหงมี่เนี่ย มันจะกรอบกว่า หงเป่าสือ หงเป่าสือจะไม่ค่อยกรอบ มันเป็นอะโวคาโดจ้ะ อะโวคาโด อืม พี่นาไม่รู้จะได้กินยัง นี่แหละซะจ้ะ ให้ดูแต่ ข้างๆมันหนูด้านนี้คือใช้โซลาร์เซลล์นู่นแผงโซลาร์เซลล์ แดงๆนั่นเรือ ใบพาย อ่ะเดี๋ยววันนี้แค่นี้กันได้จ้าหวัดดีจ้า